สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกริชทองนะครับ นานๆทีจะมา ซ่อมสักทีหนึ่งนะครับกริชทอง เพราะว่าตัวกริชทองนี่ส่วนใหญ่คนเขา ซื้อน้อยมากนะครับ ก็ใช้งานดีอยู่นะครับตัวนี้ แต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งของกริชทองก็คือ เวลาแดดหายเนี่ยแดดหายไปเนี่ย เมฆมาบังปุ๊บ คือมันจะวูบ พอมันวูบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะรันขึ้นต่อแต่ขึ้นช้ามากนะครับ มันก็จะสูญเสีย โอกาสที่จะได้ ไฟในวันนั้นน้อยลง เพราะว่ามันรันขึ้นช้าประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็เสถียรดีนะครับ ข้อเสียก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ พัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยดูดตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ดูดฝั่งนี้ออกฝั่งโน้น พอดูด เข้าไปฝุ่นเข้าไปเนี่ย แล้วก็จะมี ฝุ่นเกาะอยู่แล้วก็จะเป็นขี้เกลือนะครับ ง่าย นะครับ สำหรับตัวเงินและตัวทองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวกริชเงินกริชทองนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ส่งมาจากจังหวัดน่านนะครับ ก็ผมเคยซ่อมไปแล้วนะครับ ตัวนี้แหละ เมื่อปีที่แล้วนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ เกือบปีแล้วมั้งครับจำไม่ได้ อาการเสียก็คือ เปิดติดไม่รันนะครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องเป็นอาการเดิมอีกแล้ว ก็เลยส่งกลับมาให้ซ่อมนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน ประกันนะครับ เพราะว่าผมรับประกันแค่ 7 วัน แต่เนี่ยไปประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับ ก็ใช้งานก็มีโอกาสที่จะพังได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมไม่ลองนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย ลูกค้าน่าจะถอดออกมานะครับ ถอดมาลองเอง ผมรู้เลยนะครับว่าถอดแน่ๆ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะหายไปข้างในเลยนะครับ หลอดไฟ คนไม่สังเกตจะไม่รู้นะครับ ก็คือปิดฝาแล้วก็คือปิดฝา แต่ไม่รู้หรอกว่าหลอดไฟมันอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือไม่ มันก็ผุบเข้าไปข้างในนะครับ ที่ผมไม่ลองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าหลอดไฟมันชนกันหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าลองแล้วมันจะช็อตเปียปะไปใหญ่เสียหายเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมาก่อนนะครับ เอามาตรวจเช็คทีเดียวเลยนะครับ ว่ามีอะไรเสียช็อตตรงไหนหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมถอดดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้อาการเปิดติดไม่รันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเปิดติดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวถอดออกมาก็รู้นะครับ โอเคนะครับ
Activated.
ครับถอดออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่สังเกตด้วยตาเปล่าก็คือฟิวส์ระเบิดนะครับ ฟิวส์ระเบิดตรงบริเวณจุดฟิวส์นะครับ ระเบิดออกไปนะครับ แน่นอนครับฟิวส์ระเบิดแบบนี้ก็ต้องมี MOSFET ช็อตนะครับ ก็มี MOSFET ช็อตก็ตรวจเช็คแล้วก็เบื้องต้น ก็มีตัวนี้นะครับช็อต1ตัว ตัวอื่นยังไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ช็อต1ตัวแล้วนะครับ กับฟิวส์ระเบิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตรงจุดไหนเพิ่มเติมหรือไม่ต้องถอดบอร์ดออกมาก่อนนะครับ ต้องถอดบอร์ดออกมาเช็คข้างนอกนะครับ ว่าจะมีตัวไหนเสียอีกนะครับ เพิ่มเติมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน MOSFET แล้วจะเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการเลย จัดการถอดบอร์ดเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน MOSFET ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ติดตามดูให้จบคลิปนะครับ คงไม่ยาวมาก ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ และก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปก็จะมี MOSFET 1ตัวนะครับในฝั่งของ AC และก็ฟิวส์1ตัวนะครับ บริเวณ MOSFET ตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็ฟิวส์นะครับ1ตัว MOSFET 1ตัวนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ส่วนพัดลมก็ทำความสะอาดเรียบร้อย แต่ว่าพัดลมรุ่นนี้ไม่มีรูให้ใส่จระบีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพังก็คือทิ้งเลยนะครับในส่วนของตัวพัดลม ในส่วนของตัว MOSFET ที่เปลี่ยนไปก็อาการเดิมเสียแบบเดิมนะครับ คราวก่อนผมก็เปลี่ยนฟิวส์หนึ่งฟิวส์ตัวหนึ่ง MOSFET ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เรามาลองกันเลยนะครับ ว่าเครื่องจะกลับมาทำงานหรือยังนะครับ เปิดแล้วนะครับ หลอดสีแดงติด พอหลอดสีแดงดับ สีเขียวจะติดแล้วก็กระพริบนะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องรันแล้วนะครับ ก็จะมีวัตต์ออกนะครับ วัตต์ออก ประมาณ100 วัตต์นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ ถือว่าเครื่องตัวนี้กลับมาทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด เพิ่มเติมตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวประกอบเลย ประกอบเข้า body ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มา test วัตต์สูงๆกัน นะครับก็ถ้าไม่มีอะไรก็ส่งคืนลูกค้าจังหวัดน่านกลับไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบลงเคสให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามดูจนจบนะครับ คือผมเป็นช่างที่ไม่ค่อยอธิบายอะไรเยอะนะครับ เอาเท่าที่ผม ได้เปลี่ยนอะไรไปประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวจะต้องมานั่งอธิบายว่า ตัวไหนทำหน้าที่อะไร ตัวนี้ต้องเป็นอย่างนั้นตัวนั้นต้องเป็นอย่างนี้คงไม่ใช่ผมนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะทำคลิปให้มันสั้นนะครับว่า อาการเสียแบบนี้ต้องเปลี่ยนตัวไหนเท่านั้นนะครับอยากรู้ลึกจริงๆก็ทักแชทข้อความผมมาใน Facebook นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบเลยนะครับเดี๋ยวมา test กันวัตต์สูงๆกันครับ ครับก็ประกอบลง body เรียบร้อยนะครับก็พร้อม test นะครับ test เลย อ้าวไฟยังไม่เปิด เปิดแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ พร้อมที่จะ run นะครับ ก็ run ขึ้นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ น่าจะส่งคืนได้นะครับ ผมคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวกริดทองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กันดีกว่านะครับ วัตต์นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ400กว่าวัตต์นะครับผมตั้งไว้12แอมป์12แอมป์ก็น่าจะต้องได้นะครับ400กว่าวัตต์ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวมันจะตัด422 435โอเค นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรตามคาดนะครับก็คือกริดทองตัวนี้ ก็สามารถกลับมารันได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถปิดงานส่งคืนลูกค้าได้นะครับก็เดี๋ยวเทสกับแผงอีกสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับก็พอมีเวลาก็เดี๋ยว ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับส่งคืนลูกค้าจังหวัดน่านนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจใช้บริการในการซ่อมของผมนะครับส่งจากน่านมาถึงจังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ เข้ามาดูแล้วกริดไทยมีปัญหาก็ทักแชทข้อความ Facebook ผมมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับ ยังไงกดเข้าไปแล้วก็ไปทักแชทผมเข้ามานะครับ ติดต่องานซ่อมได้นะครับ ตัวนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ให้หน่อยนะครับ ในช่อง YouTube ของผมยังมีผู้ติดตามไม่เยอะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีนะครับ